สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูมิ้นครูจันทภาเนตรวงศ์อีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกัน ในวันนี้นะคะ คือเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ อันดับแรกเลยเรามาดูความหมายกันนะคะ ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคืออะไร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ หมายถึงราชการส่วนท้องถิ่นที่มีอำนาจหน้าที่จัดการบริการสาธารณะต่างๆ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนใหญ่ เป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นของตนเอง การดำเนินกิจการเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นค่ะ ประเภทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นั่นเอง มีเทศบาลนะคะ อบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะคะ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ หรืออบจ.นะคะ คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มีจังหวัดละ1แห่ง ยกเว้นกรุงเทพมหานคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีเขตพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมทั้งจังหวัด จัดตั้งขึ้นเพื่อบริการสาธารณประโยชน์ในเขตจังหวัดค่ะ เทศบาลเป็นเขตการปกครองรูปแบบหนึ่ง มีสถานะและอำนาจในการปกครองตนเอง ตามที่ได้กำหนดไว้ในกฎหมายของรัฐหรือท้องถิ่น คำว่าเทศบาลยังใช้หมายถึงองค์กรที่ทำหน้าที่บริหารเขตพื้นที่ดังกล่าว เทศบาลเป็นเขตการปกครอง ในรูปแบบปกติ พื้นที่ในเขตเทศบาลอาจครอบคลุมพื้นที่ที่มีประชากรอยู่อาศัยจำนวนมากแห่งหนึ่ง เช่น เทศบาลนคร เทศบาลเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับตำบลที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด มีพื้นที่เท่ากับตำบลแต่ละตำบล จัดตั้งมาจากสภาตำบลที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด และมีจำนวนราษฎรไม่น้อยกว่า 2,000 คน โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญเพื่อดูแลทุกสุขและให้บริการประชาชนในตำบล เขตอบต.มีฐานะเป็นนิติบุคคลและเป็นราชการท้องถิ่นค่ะ กรุงเทพมหานคร กำหนดให้กรุงเทพมหานครมีสถานะเป็นนิติบุคคล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาจากการเลือกตั้งโดยตรง และเป็นผู้รับผิดชอบในการบริหารงาน อยู่ในตำแหน่งตามวาระคราวละ 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้ง แต่ต้องดำรงตำแหน่งไม่เกิน 2 วาระติดต่อกัน โดยมีฝ่ายนิติบัญญัติ คือสภากรุงเทพมหานครที่ได้รับการเลือกตั้งจากชาวกรุงเทพมหานครดำเนินงานร่วมด้วย เมืองพัทยา เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีระดับเทียบเท่าเทศบาลนคร การบริหารเมืองพัทยาประกอบด้วยสภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยา บทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1. การเงิน โดยดำเนินการด้านงบประมาณของตนเอง ซึ่งการจัดตั้งงบประมาณต้องคำนึงถึงรายได้ที่จะนำมาใช้ในการบริหารและดำเนินงาน โดยงบประมาณดังกล่าวได้มาจากภาษีอากร ค่าธรรมเนียม ค่าสาธารณูปโภค และเงินอุดหนุน 2. การบุคลากร โดยจัดหาบุคลากรที่เหมาะสมกับงานเพื่อบริหาร และปฏิบัติงานให้สนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น 3. การออกกฎหมาย โดยออกกฎหมายมาใช้บังคับภายในท้องถิ่นของตนเอง เช่น ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบัญญัติ ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร 4. การบริการด้านสาธารณสุข โดยบริการด้านสาธารณสุขในระดับพื้นฐานแก่ประชาชนในท้องถิ่นของตน เช่น การป้องกันและการระงับโรคติดต่อ การควบคุมอนามัยในร้านจำหน่ายอาหาร 5. การจัดการด้านเคหะ โดยจัดการที่อยู่อาศัย รวมทั้งแก้ปัญหาชุมชนแออัดของประชาชนในท้องถิ่น 6. สวัสดิการสังคม โดยจัดการเกี่ยวกับสวัสดิการสังคมให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น เช่น การสังคมสงเคราะห์ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก สตรี คนชรา และผู้ด้อยโอกาส และการจัดให้มีการบำรุงรักษาสถานที่สาธารณะ รวมทั้งส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของท้องถิ่น สำหรับในวันนี้นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ